ริวจิตสัมผัส ไม่ไหว้ครูกายแก้ว เตือน ขอพรจากผี ได้ผลเร็ว แต่ระวังต้องแลกด้วยชีวิต ริวจิตสัมผัส ยันไม่ไหว้ครูกายแก้ว เตือนขอพรจากผี ได้ผลเร็ว แต่ระวังต้องแลกด้วยชีวิต ติ่งปั้นรูปร่างเหมือนซาตาน ทำไมเอามาไว้กลางเมือง เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก ริว ปารวัตร ลิ่มรัตนาอาภรณ์ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อริวจิตสัมผัส นักจัดรายการชื่อดัง ผู้มีสัมผัสพิเศษ ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กริวจิตสัมผัส พูดคุยกับแฟนๆ ถึงกระแสของครูกายแก้ว โดยริวได้แสดงความคิดเห็นว่า เรื่องครูกายแก้วเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ในความเชื่อของริว เน้นไหว้พระทำบุญก็พอแล้ว ส่วนเรื่องศาสตร์ความเชื่อในลักษณะนี้ ริวว่าผิดแปลกไป ริวไม่กราบไหว้ เพราะเรื่องนี้ริวรู้มาตั้งแต่สมัยอาจารย์ท่านยังอยู่ และได้มีคนใกล้ตัวไปเชิญมา พอริวเห็นก็บอกให้เอาออก เมื่อเขาเอาออก ชีวิตเขาก็ดีขึ้นจริงๆ แต่ริวคงไม่กล้าไปลบหลู่ความเชื่อของใคร เพราะถ้าบอกว่าเป็นครูบาอาจารย์ของใครก็ตาม นั่นแสดงว่าเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมา ขณะเดียวกัน ริวได้ตั้งคำถามว่าทำไมถึงเอาเข้ามาอยู่ใจกลางเมือง ชาวต่างชาติเห็นคงคิดว่าคนไทยไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ จนต้องไหว้ซาตาน ถ้าบอกว่าเป็นครูบาหรือฤาษีจริงๆ ควรปั้นให้เป็นรูปฤาษีดีกว่าไหม ทางนี้ต้องรอดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ริวมองว่าไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ พร้อมทั้งแนะนำว่า อะไรก็ตาม ที่ไม่ได้เป็นพุทธลักษณะที่ควรไหว้ อย่าเอาเข้าบ้านเลย การขอพรจากพระอาจจะได้ช้า เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรตามบารมี ส่วนการขอพรจากผี แม้จะได้ผลเร็ว แต่สิ่งที่จะต้องแลกมา มันน่ากลัว อาจจะต้องแลกด้วยคนที่คุณรัก หรือแลกด้วยชีวิตเลยก็ได้ ซึ่งเขาเรียกว่า ขอไหว้ได้คืน ทางนี้ริวไม่ได้ออกมาโจมตีใคร อาจารย์ผู้สร้างท่านเป็นคนจิตใจดี แต่อยู่ๆสร้างองค์นี้ขึ้นมา ไม่รู้ว่าทำด้วยจุดประสงค์ใด เพียงแค่บทสวดในวันทำพิธีก็ไม่เห็นด้วยแล้ว การสวดโดยตั้งนะโมเป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้า แต่กลับนำมาไหว้ต่อหน้าซาตาน หากเคารพควรจะมีบทสวดที่เป็นของครูกายแก้วไปเลย ซึ่งล่าสุด ไลฟ์สดดังกล่าวได้หายไปจากหน้าเฟซบุ๊กริวจิตสัมผัสแล้ว เรื่องนี้บอกได้เลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง